สวัสดีครับ 712 วันสงครามยูเครนต้องยอมรับว่าเป็นการต่อสู้ที่มีการสูญเสียจำนวนมากกันทั้งสองฝ่าย การสูญเสียครั้งนี้เป็นรองแค่สงครามโลกครั้งที่2นี้เท่านั้นของทั้งสองประเทศนะครับ มันมีคำถามตามมาว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยรัสเซียจะลุกรานยูเครนไหม แน่นอนว่าปูตินมีอำนาจเบ็ดเสร็จในรัสเซีย และก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองนี่สูงมาก ปูตินคงตอบว่ายังไงก็จะบุกรุกรานยูเครนนี่เหมือนเดิม นอกจากปูตินแล้วนะครับ บรรดาสมาชิกสภาดูมาของรัสเซียล้วนมีความคิดโหยหาอดีตอันยิ่งใหญ่ของโซเวียตด้วยกันนี้ทั้งสิ้น โทษปูตินคนเดียวไม่ได้นะครับ นี่คือการปกครองแบบไม่มีการถ่วงดุลอำนาจ ความอันตรายก็เป็นแบบนี้ แน่นอนว่าความเดือดร้อนก็ตกมาอยู่กับประชาชน ไม่มีเผด็จการคนไหนเนี่ยนึกถึงประชาชนมาเป็นอันดับแรกนี่อยู่แล้ว ตนเองและพวกพ้องต้องมาก่อนเสมอ และอำนาจสำคัญกว่าความถูกต้อง นี่คือธรรมชาติของเผด็จการนะครับ ซึ่งเป็นเหมือนกันทุกคนบนโลกใบนี้ ไม่ต้องไปสืบสวน หลายคนติดตามข่าวสงครามยูเครนมาตั้งแต่ต้น และพอเข้าใจสิ่งที่เป็นอยู่ การต่อสู้ของยูเครนมีข้อจำกัดนี่หลายอย่าง โดยเฉพาะการช่วยเหลือนะครับ ส่วนรัสเซียนี่ไม่มี แถมเป็นสมาชิกถาวรของ UN ได้เปรียบยูเครนนี่มหาศาล แต่รัสเซียก็ไม่สามารถเอาชนะยูเครนแบบเด็ดขาดได้ มาถึงวันนี้นะครับ บรรดากองเชียร์รัสเซียเนี่ยก็พูดไม่เต็มปากว่ารัสเซียนี่ชนะแน่ หลังจากหาเหตุผลสารพัดมาเข้าข้างรัสเซียเกือบ2ปี ตอนนี้กลายเป็นว่ารัสเซียเนี่ยต้องดิ้นรนเอาตัวรอด รัสเซียเริ่มมาฟ้องร้องยูเครนว่าผิดแบบนั้นแล้วก็ผิดแบบนี้ ส่วนความผิดของตัวเองนี่ไม่พูดถึงนะครับ รัสเซียอ้างว่ายูเครนเนี่ยใช้ไฮมาสโจมตีเมืองลูฮันสก์ทำให้มีผู้เสียชีวิต 28 ราย รัสเซียพูดแบบนี้เพราะว่าต้องการให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยงดส่งอาวุธให้กับยูเครน เพราะว่ายูเครนใช้อาวุธของตะวันตกโจมตีเขตของรัสเซียผิดข้อตกลงนะครับ ส่วนยูเครนก็บอกว่าลูฮันสก์เนี่ยเป็นของยูเครนไม่ใช่ของรัสเซีย รัสเซียประกาศผนวกควบรวมเองไม่มีใครนิยอมรับ ก็ต้องดูว่ารัสเซียจะฟ้องสหรัฐอเมริกานี้สำเร็จหรือไม่ ตอนนี้รัสเซียกลายเป็นคนชอบฟ้องนี้ไปแล้ว ก่อนหน้านี้นะครับ รัสเซียก็ฟ้องศาลยุติธรรมระหว่างประเทศว่ายูเครนนี้ล้างเผ่าพันธุ์ชาวรัสเซีย ศาลตัดสินว่าหลักฐานไม่เพียงพอนะครับ การที่รัสเซียฟ้องเรื่องยูเครนใช้ไฮมาสโจมตีเขตของรัสเซีย เพราะว่าต้องการกดดันสภาคองเกรสของสหรัฐอเมริกาที่จะพิจารณางบช่วยเหลือยูเครน 60,000 ล้านดอลลาร์นะครับ หรือว่าประมาณ 2,100,000 ล้านบาท อ่านเป็นทศนิยมก็คือ 2.1 ล้านล้านบาท สภาคองเกรสจะพิจารณากันในวันพุธนี้เป็นครั้งแรก รัสเซียดูเหมือนจะกลัวงบตรงนี้มาก เพราะถ้าผ่านนะครับ ยูเครนจะได้อาวุธเพิ่ม นั่นคือความยากของรัสเซีย เพราะว่าอาวุธของรัสเซียก็เหลือไม่เยอะแล้ว รัสเซียจะลุ้นถ่วงเวลาไปจนถึงเลือกตั้งของสหรัฐอเมริกาในเดือนพฤศจิกายน อันนี้มันก็เหลืออีกหลายเดือนนะครับ รัสเซียต้องสกัดงบนี้ให้ได้ก่อนเป็นอันดับแรก เราก็ต้องติดตามต่อว่างบจะผ่านหรือไม่ ตอนนี้รัสเซียมาลุ้นแบบนี้แล้วนะครับ ส่วนกลาโหมของยูเครนรายงานตัวเลขวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2567 นี้ออกมานะครับทหารของรัสเซียนี่เสียไปแล้วประมาณ 389,560 นาย เพิ่มขึ้นในวันนี้ 810 นายเป็นปกตินะครับ รถถัง 6,348 เพิ่มขึ้น 5 รถยานเกราะ 11,822 เพิ่มขึ้น 4 ปืนใหญ่ 9,349 เพิ่มขึ้น 18 จรวดหลายลำกล้อง 979 เท่าเดิม ระบบป้องกัน 664 เพิ่มขึ้น 1 โดรน 7,173 เท่าเดิมนะครับ เครื่องบิน 332 เท่าเดิม เฮลิคอปเตอร์ 324 เท่าเดิม ขีปนาวุธร่อน 1,848 เท่าเดิมนะครับ เรือรบ 24 เรือดำน้ำ 1 เท่าเดิม พาหนะ 12,412 เพิ่มขึ้น 19 แล้วก็อุปกรณ์พิเศษ 1,486 เพิ่มขึ้น 7 นะครับ